Welcome back. Are you ready for tonight's main event, ladies and gentlemen? Put your hands together for fight number six, fighting at seventy-five kilograms between Iran and Thailand. นี่คือคู่เอกของเรานะครับ อย่างที่บอกไป เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ตัวใหญ่และหนักมาก ๆ ครับ ห้ามลุกแม้แต่หนึ่งวินาทีเดียวฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วมาลุยกันกับนักมวยท่านแรกครับ มุมน้ำเงินเป็นตัวแทนจากประเทศอิหร่าน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ คนนี้จังหวะฝีมือไม่ธรรมดาอาวุธครบเครื่องอย่างแน่นอนครับ ชกมาแล้ว หกสิบห้า ไฟต์ชนะ สี่สิบสอง และเสมอ สาม ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้เควิน สุไลมาน from Iran เควิน สุไลมานจากประเทศอิหร่าน และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากประเทศไทยอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ คนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาครับ แชมป์หลายเวทีหลายสถาบันเลยทีเดียวครับ ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไฟต์ชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ และเสมอถึง ห้า ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้โชคไทเกอร์มวยไทย นี่คือโชคไทเกอร์มวยไทยจากอุบลราชธานี และกรรมการบนเวทีครับคุณพงศักดิ์แป้นละม่อม
คู่ที่หกในวันนี้นะครับคู่เอกนำรายการครับพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมโชคไทเกอร์มวยไทยพบกับนักมวยจากอิหร่านครับเควาน โซเลมานิส
โชคไทเกอร์มวยไทยหรือว่าโชคอิมเมนแอร์ตัวเดียวกันนะครับลูกศิษย์ของนายทนายต่อยแต่ว่าปัจจุบันไปอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทย เด็กจากอุบลราชธานีครับวัย ยี่สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร สู้มาแล้วบนสังเวียนเลือด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เช่นเดียวกันครับชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แพ้ สี่สิบห้า เสมอ ห้า นะครับ ประสบการณ์ดีกรีโชคโชนครับ
ส่วนนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับเควาน โซเลมานิสครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมาจากประเทศอิหร่านนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรครับชกมา หกสิบห้า ไฟต์ชนะ สี่สิบสอง แพ้ ยี่สิบ เสมอ สาม ครั้งนะครับ เมื่อวานน้ำหนักนะครับคู่นี้ลดทั้งคู่ครับโชคนี้ลด สี่ ขีดทางด้านของโซเลมานิสลดไป หก ขีดนะครับได้พิกัด เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม โชว์นี้ก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมากนะครับ แฟนๆมวยเห็นก็รู้จักกันดีครับ เข็มขัดนี้น่าจะเต็มบ้านแล้วครับตู้โชว์ เป็นแชมป์มาหลายสถาบัน
นะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้ก็รู้ครับเจอกับอิหร่านรายนี้ ประสบการณ์ชั่วโมงบินเราเหนือกว่าแน่ครับแต่ว่าโดนต่อโดนเดี๋ยวดูครับจะเป็นอย่างไร พงศักดิ์แป้นละม่อมนะครับบนเวที อ่ะเรียนย้ำแฟนๆครับทุกวันอาทิตย์เรามีนัดกันที่นี่ครับ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็สำคัญเปิดให้ชมฟรีนะครับที่นี่อยู่ที่ถนนพระอาทิตย์ การเดินทางไปมานี่ค่อนข้างจะสะดวกครับ เมื่อสักครู่เห็นแล้วครับชาวต่างชาติดูมวยไปนั่งกินผัดไทยไปครับแสนจะมีความสุขครับ ออกไปอาหารการกินทั้งแหล่งซ้ายแหล่งขวาครับ อ่ะไปบนเวทีครับคู่เอกนำรายการแล้วครับพิกัดเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม เวทีสะเทือนแน่ครับมีนับมีน็อกหรือเปล่าเดี๋ยวตามดูครับ ยกที่หนึ่ง
โอ้ใหญ่จริงๆครับทางด้านของเควานครับ วางขวาทีนี่โชคสะเทือนเหมือนกัน
อ่าครับ
ต้องรีบต้องเร่งนะครับ
เราซ้าย อ่าเราซ้ายเขาขวานะครับ หันหน้าเข้าหาการต่างคนต่างศาสตร์ครับ ไปรอจังหวะสองนี่กินยากหน่อยนะครับ
แหมรอจังหวะทั้งคู่ครับต่อสู้กันด้วยสายตาครับ
หลุดอ่าโดนครับ อ้าวแล้วครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ Warrior มวยไทยอะคาเดมี่ก็ไม่ธรรมดานะครับชาวต่างชาติ
โชคที่เป็นมวยซ้ายนะครับ โดนแข้งขวาของโซเลมานิสอีกทีหนึ่ง
<laughs> กองเชียร์ต่างชาตินี่ยังเชียร์เป็นคนไทยเลยครับคุณมารุตร้องโอ้โหโอ้โหด้วยนะครับ
ตามจังหวะแข้งตามตามจังหวะอาวุธเลยครับ
อ่า นี่ครับซึมซับความเป็นไทยไปเยอะแล้วนะครับ เชียร์นี่ออกสำเนียงสำเนียงคนไทยเลยครับ นี่ครับโอ้โหโอ้โหครับดูครับ อยู่ด้านซ้ายผู้บรรยายนี่นะครับ
แหมโดนประกบตีเข่าเลยครับโชค รูปร่างนี้โอ้โหเรียกว่าบังกันแทบจะมิดเลยครับ โซเลมานิสนี่สูงใหญ่ครับ
ฝรั่งแท้ๆร้องโอ้โหโอ้โหครับ เป็นสำเนียงไทยชัดเจนครับนั่นหมายถึงว่าเขาซึมซับจริงๆครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย นี่ครับได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ หลงมาที่ไมค์ผู้บรรยายไหมครับ ต้องความต้องมีความภาคภูมิใจครับคนไทยกีฬามวยไทยนั้นเป็นต้นตำรับที่ประเทศไทยนะครับ ไล่มาตั้งแต่นู่นนะครับ พระเจ้าเสือ นายขนมต้ม นี่เป็นอาชีพของบรรพบุรุษของพวกเราครับได้ทำมาหากินสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ แต่แขนงออกไปหลากหลายแล้วนะครับมวยไทย แต่ยังไม่เข้าในกีฬาโอลิมปิกครับ
ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ชมกันได้ที่ช่องแปดนะครับ มวยไทยมันๆโอ้โหดูครับศอกครับโซเลมานิส ทำได้แล้วก็ออกครับ โชคตอนนี้เครื่องยังไม่ร้อนครับ
อ่าคิดแล้วต้องทำด้วยนะครับคิดแล้วไม่ต้องทำโดนเตือนอย่างนี้นะครับ ให้ชกกันสมเป็นคู่เอกหน่อยครับ อย่าไปจ้องกันเยอะครับ จ้องแล้วน่ารำคาญครับ ต้องใส่เลยครับมวยสามยก ทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาขนาดแท้ อ่าครับโดนซ้ายของโชคแล้วครับ เต็มหน้าอกเหมือนกันครับ ไควาน
โชคสืบเท้าเข้าหาครับ แหมยังรอจังหวะครับดูจังหวะนานจริงๆครับหมดยกแรกครับ
กลับมาลุ้นกันต่อครับผ่านไปยกแรกนะครับ นี่ครับหน้าตาของโชค ไทเกอร์มวยไทยตัวแทนจากประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีส่งเข้าประกวดครับเป็นคู่เอก ยกต้นๆอาจจะจับทิศจับทางกันอยู่ครับซ้ายกับขวา มีศอกงัดปักเข้าไปแหมรู้สึกว่าปลายคางของ ไควานนี่มีเลือดซึมๆมาแล้วครับคุณมารุต นี่ครับเห็นชัดเจนนะครับ ปลายคางโดนศอกปักเข้าไปครับเลือด กลบปากเลยครับไม่รู้ว่าแตกนอกหรือในครับ นี่ครับ
ไม่ทราบว่าเป็นสิวหรือเปล่านะครับ
อ่า
ดูครับ สัปดาห์หน้านะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับคู่เอกเป็นกิตติโรงเรียนมัธยมตากสินระยองพบกับนีมาวากิริตามูเกครับนักมวยจากอิหร่านครับติดตามชมกันได้ครับ ตอนนี้ยกที่สองครับ โชคกับทางด้านของเควานครับ
อ่ะไปบนเวทีครับเอาครับชนแล้วครับ อาจารย์พงศักดิ์ไปละมองบอกออกอาวุธหน่อยครับยกสองแล้ว ที่นี่มีพระบูอย่างเดียว มาจ้องกันมาเป็นพระกระโดดกำแพงหนีวัดไม่จำพรรษานี่ไม่ได้ครับ อ่าครับ กฎของมวยที่นี่ครับต้องสู้กันครับ ยืนหายใจทิ้งไม่เกิดประโยชน์
ใคร ใครขยันกว่าก็จะได้รับชัยชนะแหละครับ วางแข้งซ้ายเหมือนกันครับ โอ้โหดูครับทางด้านของนักมวย จากอิหร่านครับโซเลมานิส คืนเจ็บๆเหมือนกัน
ปีกองก็เชิดชิงมันเหลือเกินครับตุ้ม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 ครับเอาอ่ะกวาดล้มลงไป ต้องเปิดเกมแล้วนะครับต้องเปิดเกมแล้วครับ
ตอนนี้ปากคอแตกยับไปเลยครับทางด้านของโซเลมานิสครับ
นั่นแหละครับ ผิดสองยกแรกนั่นแหละครับ ปาก ห่อเลือดไปแล้วต้องกลืนลงท้องไปนะครับ เลือดกลบปากแล้วอ้าว ชนวนเกิดขึ้นแล้วครับล้มทีเดียวโมโหเลยครับ ไควาน
วงในจะสู้โชคได้หรือเปล่าครับ โซเลมานิส รอจังหวะแล้วครับโชคครับ รอเควานโซเลมานิสหลวม กระโดดเข้าครับแล้วก็วางแข้งซ้ายคืนรวบมาแทงเข่า
เลือดซึมออกมาแล้วครับ แต่ละแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์นี่แม่งที่หมอทำงานหนักเหลือเกินครับ อ้าวครับโอ้ยโดนเต็มแข้งเหมือนกันโชคเอาครับเอาซ้ายคืน น้ำหนักเยอะๆอุ้ยอ้ายหน่อยแต่ว่าแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดมันโดนหนักๆทั้งนั้นนะครับ ของใหญ่ของยักษ์ครับเจ็ดสิบห้าช่างเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้น่าจะมีแปดสิบห้าแล้วครับอย่างน้อย
ได้พักผ่อนแล้วก็ตัวพองขึ้นนะครับแหม กรรมการพงศักดิ์บอกขอสักนิดหนึ่งครับ
ก็อย่างว่าครับมวยซ้ายกับมวยขวาไม่กล้าออกครับ อ่าครับระยะประชิดครับ ของเชียร์ของไควานก็สั่งให้ลุยแล้วนะครับ
โอ้โห แหมจ้องตากันเป็นปลากัดเลยนะครับคู่นี้ เล่นวงในกันก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ
ปากัดจ้องตากันนั้นมีลูกมีหลานครับแต่ว่ามวยไทยจ้องตากันไม่มีกันแน่นะครับคุณมารุตอ้าวหักล้มลงไป
โหเสียงดังฟังชัดจริงๆครับมวยเจ็ดสิบห้าโลครับ เอาละครับโชคครับตอนนี้ครับประกบในยังตีไม่ได้ครับ
ปากนั้นกลบเลือดไปหมดแล้วครับไควานผ่านสองยกครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
ผ่านไปแล้วสองยกนะครับคู่เอกครับโชคไทเกอร์มวยไทยกับเควานโซเลมานิส ชมภาพช้าครับ
นี่ครับซ้ายกับขวาครับต่างคนต่างเตะครับ เตะแล้วเกี่ยวเกี่ยวแล้วจิ้มครับดูครับ โดนเหมือนกันครับโชคโอ้ยดอกนี้สะเทือนซ้ายแล้วคืนซ้ายครับ หมุนเป็นลูกข่างครับนี่ครับ ครอสซ้ายเต็มหน้าของโชคครับ โอ้โหมวยตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆนี่เวทีสะเทือนจริงๆครับ
โซเลมานิสนี่กลับไปที่บ้านนี่ภรรยาตำน้ำพริกให้นี่มองคอแน่นอนครับตอนนี้
โอ้โหใครชวนไปกินปูปลาร้าส้มตำคำนี้นี่เครื่องเลยนะครับ ปากคอนี่แตกเลือดไหลแล้วครับ บรรยากาศสดๆครับที่ถนนพระอาทิตย์ อยู่กับช่องแปดครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับทุกวันอาทิตย์ หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีครับเรามีนัดกันที่นี่ ขอบคุณทนายพงษ์สิงห์ครับลุ้นอยู่หน้าจอช่องแปดขณะนี้บอกว่ามันมากๆครับคุณมารุต
โอ้โดนทักทายไปก่อนเลยครับโชคครับโซเลมานิสต่อยหมัดขวาต้องระวังหมัดนะครับโชค โอ้โห
โอ้โห แม่ลอยเป็นกบเลยครับ แม่ สงสัยจะสวมวิญญาณนักตะกร้อเก่าครับ พรชัยเขาแก้วหรือไงครับ จะกระโดดฟาดเอาดื้อๆเลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาซะแล้วครับไควาน
พยายามจะเล่นวงในนะครับโชคโอ้โห
เอา โดนนะครับคุณมนุษย์ เต็มปากเหมือนกันครับโชคโดนเข้าไป
เก็บอาการครับโชคครับ คืนด้วยแข้งซ้าย
เอาละครับ คนไทยเชียร์ฝรั่งแล้วครับตอนนี้คนไทยเชียร์ไควานบอกเดินเดินเดิน you go you go you go ครับ แหมเอาละครับ นี่ครับมิตรไมตรีครับเรื่องกีฬามันไร้พรมแดน อย่างที่ผมเรียนไว้เกิดอะไรภาพที่งามๆครับข้อสำคัญเกิดมิตรภาพเกิดขึ้นในเวทีมวยครับ
โอ้โชคครับโดน ศอกกลับไปเมื่อสักครู่ครับหยุดไปเลยครับ ตอนนี้
ฟันฟันหักหรือเปล่า แม่นิ่งไปนี่ครับมีแต่ลูกขู่แล้วนะครับ อ้าวอย่าไปถอยนะครับอย่าไปถอยครับ แม่ดูบรรยากาศกองเชียร์ของไควานครับ ได้ใจขึ้นมาอ้าวอ้าวยังไงครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
แม่จะเป็นลือสีดัดต้นกันมาสักครู่แขนไปติดศีรษะครับ นี่ขนาดแกไม่มีผมนะครับ
เอาละครับอะไรก็ชักจะไม่แน่แล้วครับ โซเลมานิสมาแรงครับอ้าวไปโดนกระจับครับลูกนี้
ไม่ได้เจตนาครับไม่ได้เจตนาครับแบบนี้ อ้าวครับนี่ครับกองเชียร์ลุ้นครับใจหายใจคว่ำแล้วนะครับ เอาใจช่วยทุกคนแล้วครับ
แหมหลุดครับ
มีแต่พี่เลี้ยงมุมแดงครับเชียร์โชค นอกนั้นคนไทยในเวทีนี้เชียร์ฝรั่งหมดแล้วครับ โอ้โห นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับมันมีมิตรภาพมีมุมที่น่ารักที่น่ารักของวงการกีฬาให้เห็นอยู่เสมอๆครับ
โอ้โหแข้งขวาครับแต่ว่าโดนเตะตัดล่างล้มลงไปครับ พี่เลี้ยงบอกให้โชคเดินครับเดินอีกหน่อยครับ
ต้องเดินนะครับต้องเดินนะครับ ที่นี่ให้ของเรื่องของอาวุธนะครับ
เอาแล้วครับมีประกบในครับไม่เสียเปรียบครับโซเลมานิส ต่างคนต่างรอจังหวะสองแล้วครับใครหลุดมานี่โดนแน่ เอาละครับเกาะในครับโซเลมานิสชิงตีก่อน วางแข้งขวาครับแต่ว่าโดนเททิ้งลงไป ตัวใหญ่ก็ลุกช้าหน่อยครับ
อ่าครับท้ายๆเกมแล้วนะครับอีกสิบวินาที จะมีสักชุดไหมครับ ของฝากจาก อุบลราชธานีหรือว่าอิหร่านอ้าวครับเซิงเลยครับ ต่างคนต่างมั่นใจครับ แล้วก็นี่ครับมิตรภาพเกิดขึ้นแล้วครับ ก้มลงกราบเลยครับ กราบคืนครับนี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับ เป็นภาพที่งดงามจริงๆครับ ห้ำหั่นกันถึงเลือดถึงเนื้อครับดูครับจังหวะภาพช้าๆชัดๆคุณมารุต
นี่ครับศอกกลับครับลูกนี้เต็มๆครับโชคโดนเข้าไป แล้วก็คืนด้วยแข้งขวาแล้วก็ต่อยหมัดครับแต่ว่าโดนเตะตัดขาล้มลงไป
ชะงักไปพักหนึ่งนะครับโชค หลังจากนั้นก็เดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับดูครับ ดู super slow ครับ ละอองน้ำนี่ครับสวมกอดกันครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ครับมีมุมสวยๆเกิดขึ้นหลายๆมุมนะครับ นี่คือมิตรไมตรีมิตรภาพที่เกิดขึ้นหลังกับเกมการต่อสู้นะครับ อ่ะแมทธิวดินพร้อมแล้วครับจะไปฝั่งอุบลราชธานีหรือจะไปเที่ยวอิหร่านพบแมทธิวดินครับเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักมวยทั้งสองคน Another fun and exciting main event here at ช่องแปด Muay Thai Super Champ และผู้ชนะได้แก่ The winner is มุมเสมอ It's a draw. Congratulations to both of our fighters here, Kevin Sulaimanis and Chok Tiger Muay Thai. จัดไปนะครับผมสูสีจริงๆฮะพลิกไปพลิกมาสงสัยจะต้องมีเจอกันอีกสักรอบดีไหมฮะ นี่คือคู่เอกนะฮะคู่ที่ หก ที่ผ่านไปแล้วที่ช่องแปดมวยไทยซูเปอร์แชมป์ของเรานะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ให้ทุกท่านได้สนุกกันอย่างแน่นอนคู่ที่ เจ็ด ของเราครับ เป็นการพบกันระหว่างประเทศไทยและอิหร่านอีกแล้วนะครับ คราวนี้อยู่ในพิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมครับ นักมวยจากประเทศอิหร่านที่ฝีมือไม่ธรรมดาจะเจอกับดาวรุ่งจากประเทศไทยที่แน่นอนครับ ในเมื่อใช้ชื่อว่าสำราญศักดิ์นี่หมัดของเขาจะต้องหนักอย่างไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าคู่เจ็ดแน่นอน
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์